สวัสดีค่ะ มาดูเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ เนี่ยค่ะ เขียนรายการมาแบบนี้ดีมากเลยนะคะป้านาถจะได้สะดวกในการเช็ค โอ้โห จะได้สะดวกในการ เช็คเหรียญครบไม่ครบขาดไม่ขาดอะไรเงี้ยจะได้รู้เลยเพราะว่าเขียนมาเขียนรายการมาให้ อ่ะเริ่มดูอันนี้ก่อน หยิบมาถุงเล็กกับเขา ถุงเล็กกับเขาเพื่อน เหรียญห้าบาทครุฑตรงห้าเหรียญ โอเค ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ไม่ว่ากัน ค่ะเหรียญห้า จริงๆนะ ตามตามปกตินะถ้าเป็นแบบนี้จะต้องตีเป็นชำรุดนะคะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรมาแล้วเนาะไม่ว่ากัน เหรียญห้าบาทครุฑตรงห้าเหรียญเหรียญละยี่สิบบาทห้าเหรียญก็คือหนึ่งร้อยบาทค่ะเหรียญห้าบาทครุฑตรงพศสองห้าสองห้านะคะเหรียญที่ที่เหรียญนะคะ ระบุนะคะ จำนวนผลิตนะคะปีพศสองห้าสองห้า จริงๆแล้วเขาจะแยก แยกย่อยออกไปอีกนะคะจำนวนผลิตเหรียญพศสองห้าสองห้าเหรียญครุฑนะคะ จะดูที่นกวายุภักษ์นี่ค่ะจำนวนผลิตจริงนะคะ ทั้งหมดห้าพศด้วยกันจะมีพศสองห้าสองห้า สองห้าสองหก สองห้าสองเจ็ด สองห้าสองแปด สองห้าสองเก้า ปีผลิตนะคะจะมีห้าพศนะคะสองห้าถึงสองเก้า จะเป็นเลขไทยปั๊มอยู่ที่ตัวนกค่ะที่ปีกนก ตัวแรกจะเป็นเลขไทยเลขสองทุกเหรียญจะมีเลขสองหมดนะคะมาต่างกันตรงเลขตัวหลังตัวหลังก็จะมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า ค่ะจำนวนผลิตนะคะ จำไว้นะคะเพื่อที่ ประโยชน์สำหรับท่านเองนะคะเผื่อเจอก็ท่านจะได้มีราคามากกว่านี้มากกว่าที่ปกติมากกว่ายี่สิบบาทที่พนักรับซื้อค่ะ ปีสองห้าสองห้าจำนวนผลิตห้าแสนเหรียญค่ะจำนวนผลิตนะคะสองห้าสองห้าจำนวนผลิตห้าแสนเหรียญสองห้าสองหกจำนวนผลิตหนึ่งแสนเหรียญสองห้าสองเจ็ดจำนวนผลิตเจ็ดแสนเหรียญสองห้าสองแปดจำนวนผลิตสิบเจ็ดล้านเหรียญ สองห้าสองเก้าจำนวนผลิตเจ็ดล้านเหรียญ นะคะจำได้ไหมจำได้เนาะ สองห้าสองห้า ตรงพศ ห้าล้านเหรียญสองห้าสองหก หนึ่งล้านเหรียญ สองห้าสองเจ็ดก็ตรงพศเจ็ดล้านเหรียญ สองห้าสองแปด สิบเจ็ดล้านเหรียญ สองห้าสองเก้า เจ็ดล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญที่หายากและมีราคามีอนาคตก็คือเหรียญสองห้าสองหก ณ ปัจจุบันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละประมาณ ห้าร้อย ปกตินะคะ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้ก็ห้าร้อย หกร้อย ซื้อขายกันนะคะ เหรียญสองห้าสองห้าค่ะมีราคานะคะสองเอสองห้าสองหกค่ะ สองห้าสองหกมีราคานะ